ครับผม สวัสดีครับ ผมไวกิ้งจาก Valor Tactical แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ในงาน Shot Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับบูธ Action Target ซึ่งเป็นระบบควบคุมภายในสนามยิงปืนที่ล้ำที่สุดในโลกตอนนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครติดตาม Channel Valor Tactical เนี่ยจะเห็นได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้แวะไปเยี่ยมโรงงานการผลิตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เห็นฟังก์ชันอะไรกันคร่าวๆแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้เช่นเดียวกันทางแบรนด์ Action Target เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักนะครับผมในงาน Shot Show สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์หลักของเราในการที่พาเราเข้าไปในงาน Race Day ด้วยอะไรพวกนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Action Target มาด้วยนะครับผมคราวนี้ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าระบบใน Action Target เนี่ยมันมีอะไรบ้างและทำไมมันถึงว้าวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับผมอีกหนึ่งในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ Action Target เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับผมในระบบสนามยิงปืนนะครับผมสนามยิงปืนสำหรับหน่วยงานรักษากฎหมายและก็หน่วยงานทางทหารเนี่ยก็คือในส่วนของเรื่องระบบเป้าปืนนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่ามีความทันสมัยแล้วก็ล้ำสมัยมากที่สุดในตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอธิบายอย่างง่าย ตัวนี้จะเป็นตัวเซตเป้าล็อกเลื่อนนะครับผมซึ่งสามารถควบคุมได้ด้วยระบบแท็บเล็ตตัวนี้คราวนี้พอถึงเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเจ้าตัวนี้เป็นแผ่นเหล็ก เอ อาร์ ห้าร้อย ที่มีคุณสมบัติในการกันกระสุนกรณีที่ผู้ยิงเผลอยิงแล้วก็ปืนลั่นฟึบขึ้นไปโดนตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะกันกระสุนได้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Genesis นะครับผมก็คือเป็นล็อกเลื่อนที่ไม่ได้มีแค่ล็อกเลื่อนอย่างเดียวอ่าบางคนจะมองว่าล็อกเลื่อนก็มีแค่เป้าวิ่งไปวิ่งมาไม่ใช่เหรอแต่ตัวนี้มีมากกว่านั้นนะครับตัวนี้จะมีในส่วนของกล้องที่ในการตรวจจับเซ็นเซอร์นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของไฟที่สามารถสั่งการได้ว่าจะให้เราปรับสภาพแวดล้อมเป็นแบบไหนซึ่งมันจะเหมาะกับผู้ยิงแล้วก็ครูฝึกที่ต้องการที่จะฝึกการยิงภายใต้สถานการณ์กดดันแบบต่างๆนะครับผมตัวเป้าไม่ได้มีแค่วิ่งเข้าวิ่งออกแต่มันมีการพลิกได้หลบได้อธิบายอย่างนี้เราสามารถที่จะตั้งโจทย์ได้ว่าเราจะให้มีเป้าเนี่ยเป็นเป้าพลเรือนเป้าเราเห็นแล้วเป็นพลเรือนธรรมดาแล้วก็วิ่งเข้ามาพอถึงเวลาปุ๊บเป้าก็จะมีการสลับเป็นเป้าภัยคุกคามแล้วก็เราทำการยิงหยุดยั้งภัยคุกคามได้โอเคอันนี้คือจุดที่มันเลือกได้โหมดที่หนึ่งเนาะสองก็คือจะเป็นโหมดแบบด้านข้างวิ่งมาแล้วไม่รู้หรอกมันคืออะไรแล้วมันก็จะแรนดอมมาว่าจะเป็นเป้าอะไรแล้วก็ยิงนะครับผมหรือแบบที่สามอันนี้ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวเลยคือในสนามยิงปืนจะมีเป้าเนี้ยมากกว่าหนึ่งเป้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป้าเนี้ยประมาณห้าเป้าเนี่ยมันจะวิ่งกันพร้อมกันแล้วมันก็จะแรนดอมโชว์ขึ้นมาว่าเป้าไหนเป็นภัยคุกคามแต่เราก็ทำการยิงหยุดยั้งซึ่งจะเห็นว่าทั้งหมดตัวนี้มันสามารถตั้งโปรแกรมได้นะครับไม่ได้มีแค่เป้าเลื่อนเข้าอย่างเดียวอ่ะแล้วมันปรับยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะโอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของแท็บเล็ตที่ใช้ในการควบคุมนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีในส่วนของ drill การฝึก ซึ่งมันสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยต้องการฝึกแบบไหน ซึ่งตัวนี้จะเป็นการตั้งโปรแกรม แล้วก็จะมี detail บอกว่าโอเค อันเนี้ยเราจะฝึกอะไรอย่างเช่นตัวเนี้ยเป็น drill อ่า one mag reload drill ก็คือการเปลี่ยนซองกระสุนนะครับผม ขั้นพื้นฐานมันก็จะบอกว่าวัตถุประสงค์เอาไว้ทำเพื่ออะไรนะครับผม การตั้งเป้าเขาก็จะแนะนำว่าแนะนำไม่ใช่เป้าอะไรนะครับผม แล้วก็อ่ะต้องทำอะไรบ้างก็คือต้องทำการยิงสี่นัดที่เป้าประสงค์ center mass นะครับผม อ่ะอะไรแบบนี้ นั่นหมายความว่าต้องยิงทั้งหมดสี่นัดเนาะ แล้วก็จะมีสกอร์สูงสุด สิบสอง แต้ม อะไรอย่างนี้ ถ้าเริ่มต้นก็คือเริ่มจากท่า low ready ระยะห่าง สิบห้า ฟุตนะครับผม ระยะเวลาในการยิงอยู่ที่ ห้า วินาที แล้วก็กระสุนยิงทั้งหมด สี่ นัด นั่นหมายความว่าพอผมกดเริ่มปุ๊บเนี่ยกดสตาร์ทไปเนี่ย เป้าเนี่ยจะไปอยู่ที่เป้าที่ระยะ สิบห้า ฟุต พอถึงเวลาก็จับเวลา สาม สอง หนึ่ง ตีดมี text timer ให้ แล้วก็ทำการชักปืนจากซองทำการ เอ้ยใช่ จากเริ่มจากท่า low ready เริ่มมาทำการยิงเป้าหมาย สอง นัด เปลี่ยนซองกระสุน แล้วก็ยิงอีก สอง นัด ภายในเวลา ห้า วินาทีนะครับผม อันนี้คือการ setup ของมัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ เมื่อกี้คือตัวโปรไฟล์ของมัน ต่อมามันก็จะมีในส่วนของแสงนะครับผม อ่ะ นี่คือแสงของเป้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ผมจะกดปิด ก็เลือกได้ว่าจะเป็นแบบปิดปิดไฟไหม หรือจะเปิดแบบสว่างเลย แบบนี้เป็นสว่าง หรือจะเป็นแบบ dim ก็คือเป็นหรี่ ซึ่งมันสามารถเลือกระดับความสว่างได้ แต่มันมีมากกว่านั้นอีก มันมีอย่างโหมดอย่างเช่น โหมดกลางคืนนะครับผม มีโหมด strobe นะครับ มีอะไรแบบนี้ ตอนนี้พอดีเขาปิดอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ดูวันหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่เราต้องการฝึกการยิงภายใต้สถานการณ์กดดันหรือว่ามีไซเรนของรถตำรวจอยู่ด้านหลังนะครับ เราแค่กดนี่ทีหนึ่งอ่ะผมขออนุญาตกดอีกทีนะอ่ะผมจะมีตัวโปรไฟล์ให้อย่างนี้ เราจะเป็นกรณีที่เราอยู่ด้านหลัง เป้าหมายอยู่มีไฟ strobe จากรถตำรวจมาส่องอย่างนี้ ซึ่งในเมืองในในเมืองในที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือ strobe แบบที่หนึ่งกับ strobe แบบที่สองก็คืออันนี้เป็นสีฟ้าสีแดงตัดกัน อันแรกคือสีฟ้าสีแดงสีขาวตัดกันนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก แต่ว่าที่เมืองไทยเรามีแค่ type เดียวแต่ที่อเมริกาเขามีสอง type หรือนี่ฮะ อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ออดีนะไม่ติด โอเค ติดแล้ว อันนี้คือสำหรับรถเอ่อดับเพลิงหรือว่าพวก อี เอ็ม ที นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูว่าปรับกลับก่อน เป็นตัวอย่างให้ดูว่าตัวนี้มันสามารถปรับแสงที่เกิดขึ้นในเป้าหมายได้นะครับ ซึ่งมันสามารถปรับได้สองจุด จุดที่หนึ่งก็คือไฟที่เกิดขึ้นที่ตัวเป้าหมายสองก็คือไฟที่เกิดขึ้นในพื้นที่ยิง ซึ่งมันสามารถเลือกการปรับแต่งได้หลากหลายกว่า ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะจำลองว่า ตัวผู้ยิงอ่ะอยู่ ด้านหน้าของรถตำรวจ มีไฟไซเรนสองหลังเรา การจับเป้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม เป้าตัวบุคคลอาจจะเป็นไฟสีขาว แต่เป้าที่อยู่ตรงที่ไฟที่อยู่หลังเราเป็นไฟไซเรน การยิงการจับเป้าไม่เหมือนกัน หรือในกรณีที่ทางเป้าหมายเนี่ยอยู่ด้านหลังหรืออยู่ด้านข้างรถไซเรน ฉะนั้นมันจะมีแสงออกมาทั้งคู่ ฉะนั้นเวลาที่เป้าวิ่งเป้าหมายวิ่งเข้ามาเนี่ย เราจะทำการยิงหยุดยั้งอย่างไรให้ถูกต้องและแม่นยำ เป้าตัวนี้สามารถทำได้อย่างที่ผมพูดไปนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผม สามารถปรับระดับความสว่างได้ มี drill บันทึกอยู่ได้ ซึ่งเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเองได้ว่าเราอยากให้มีการฝึกแบบไหน ข้อสอบการยิงแบบไหนแล้วก็ใส่เข้าไปได้ โอเคเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของชุดโปรแกรมที่ว่าอ่ะเราต้องการฝึก skill พิเศษหรืออะไรแบบนี้ มันก็จะมีเป็นเนื้อหาการฝึกให้นะครับผม แล้วก็มีเอ่อ Federal Qualification ก็คือเป็นข้อสอบกลางของพวกอ่าเจ้าที่ตำรวจ เจ้าที่สอบสวนกลาง หรือเจ้าที่ต่างๆ เนี่ยเขาก็จะมีข้อสอบมาให้เลย ฉะนั้นนั่นหมายความว่าผู้ยิงเนี่ยสามารถที่จะทำการฝึกฝนได้ตลอดเวลา แล้วก็สำหรับสาย entertain นะครับผม อันนี้คือในกรณีที่ถ้าระบบเนี้ยอยู่ในสนามยิงปืนทั่วไป มันก็จะมีเอ่อ target game ให้ว่าเป็นมินิเกมที่เราสามารถที่จะเล่นได้ว่าโอเค แต่ละเกมที่เขามีให้เป็นแบบไหนนะฮะ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ของเขานะครับผม ยู เอส ซี ซี เอ Protector Academy ก็จะเป็นหลักสูตรของเขาเลยว่า เขาจะแบ่งเป็นหัวข้อการฝึกหรือว่าเป็นตั้งแต่ standard ไล่ไปจนถึง Advanced ก็จะมีอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับผม ซึ่งแต่ละโปรแกรมเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาฝีมือให้กับกำลังพล แล้วก็คนที่มีความสนใจในเรื่องการยิงปืน แล้วก็สนามยิงปืนไม่ต้องมานั่งดูแลหรืออะไรเพิ่มเติมมากมาย คือสามารถควบคุมได้ผ่านแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ควบคุม กรณีที่เกิดข้อผิดพลาด ผู้ยิงทำการยิงในเป้าหมายที่มันเกินจุดปลอดภัยไปแล้ว หรือยิงโดนอันนี้ไปแล้ว ตัวนี้จะมีการสั่งหยุดการทำงานของระบบ แล้วก็สามารถแจ้งเตือนให้ผู้คุมสนามเนี่ยรับรู้ว่าโอเค มีปัญหาเกิดขึ้นในช่องยิงนี้ก็สามารถเข้ามาแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือในกรณีที่ผู้ยิงเนี่ยมีเกิดการที่ว่าเริ่มหันแนวปืนผิดแนว เซนเซอร์จะมีเซนเซอร์อยู่ตรวจจับเสร็จปุ๊บก็คือจะ detect เลยนะครับผมอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ตัวแผงด้านข้างตัวนี้ก็เป็นกันกระสุน สมมติในกรณีที่ใครเผลอแล้วปืนเผลอไปทางนี้แล้วปืนลั่น ไม่ต้องกลัวนะครับผมตัวนี้ก็กันกระสุนได้เหมือนกัน โต๊ะอะไรพวกนี้สามารถ custom ถอดออกหมุนเข้าหมุนออกได้หมด สามารถวางปืนวางกระสุนวางกระเป๋าทุกอย่างได้นะครับผมซึ่ง system ทั้งหมดเนี้ยก็อยู่ในเซตพื้นฐานในกรณีที่เจ้าของสนามยิงปืนบอกว่าอยากได้เซตสนามยิงปืนสำหรับการยิงปืนในร่ม ตัวนี้ก็ครบวงจรเลยนะครับผมไม่ได้มีแค่นี้มีอะไรอีกเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมโอเคครับผมอีกหนึ่งฟีเจอร์เมื่อกี้คือระบบเป้าปืนนะครับผมอ้าวแล้วปลายทางเป็นยังไงต้องอธิบายก่อนว่า Action Target เนี่ยเขาเป็นคนทำระบบสนามยิงปืนครบวงจรนะครับผมนี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็น หลังสนามยิงปืนเมื่อกระสุนมันยิงไปแล้วโอเคไหมตัวนี้จะเรียกว่าเป็นเอ่อเซต bullet trap ของทาง Action Target นะครับผมซึ่งมันจะมีแบบธรรมดากับแบบทันสมัย อันนี้ผมเรียกว่าแบบทันสมัยนะครับผมอธิบายหลักการก่อน เวลาที่เราทำการยิงปืนไปแล้วเนี่ย กระสุนก็จะวิ่งไปกระทบเป้าหมาย แต่มันไม่จบมันไปต่อ แล้วมันไปจบที่ตรงไหน ก็จะไปจบที่สุดสนามที่เราเรียกว่าเป็น bullet trap เป็น berm หรือเป็นอะไรเป็น berm ป้องกันใช้คำนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็นระบบที่ออกแบบมาสำหรับสนามยิงยิงปืนในร่ม ซึ่งมีจุดเด่นที่สำคัญมากๆคือ มันมีระบบการคัดแยกหัวกระสุนสำหรับการรีไซเคิลด้วยนะครับอ่ะมันเป็นยังไง วินาทีที่กระสุนเนี่ยมันโดนทะลุ berm ไปแล้ว มันก็จะทำการวิ่งเข้ามาในส่วนนี้ อันนี้คือเป็นแบบจำลองนะ ถ้าเป็นของจริงมันจะใหญ่กว่านี้นะฮะ ส่วนนี้คือส่วนของปลาย berm ที่อยู่ในสนามยิงปืน พอถึงเวลายิงไม่ว่าเราจะยิงโดนส่วนไหนก็ตาม มันจะบังคับลูกกระสุนน่ะให้เข้ามาในอุโมงค์ลมของเขา วินาทีที่มันเข้ามาในอุโมงค์ของเขาแล้ว มันจะวิ่งมาตามแนวนี้ แล้วมันก็จะค่อยๆ ลดความเร็วลูกลงเรื่อยๆ พอมันลดความเร็วลงลูกเรื่อยๆ มันก็จะไหลไปทางด้านนี้ ซึ่งในตัวเนี้ยมันก็จะถ้าเกิดเป็นอาคารในอาคารเนี่ย มันก็จะวิ่งไหลไปตามเส้นทางเนาะ มันจะมาจบที่ถังนี้ อธิบายอย่างนี้ หลังจากที่มันแยกเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถังที่เก็บเนี่ยมันจะถูกแยกเป็นสองสาย มันจะประกอบไปด้วยหัวกระสุน หัวกระสุน ที่เป็นอ่าอย่างอธิบายก่อนว่าที่ต่างประเทศตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ลูกตะกั่วหัวซ้อแบบบ้านเรา เขาจะใช้ลูก เอฟ เอ็ม เจ เป็นขึ้นต้นไป หัวทองแดงที่ว่าเนี่ยมันก็จะถูกเก็บไว้ในถังหนึ่งถัง หัวกระสุนล้วนๆ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือในส่วนของพวกเอ่อเศษเขม่าพวกอะไรพวกนี้ที่มันเป็นเก็บจะเก็บได้เนี่ย มันก็ถูกนำไปแยกลำเลียงอีกถังหนึ่ง หลังจากที่เก็บครบประมาณแปดเดือน ถังนี้ก็จะเต็มไปด้วยหัวกระสุน ก็สามารถที่จะส่งไปให้โรงงานผลิตกระสุน ในการนำหัวตัวเนี้ยไปรีไซเคิลเอาไปหลอม เอาไปทำหัวกระสุนใหม่อีกรอบหนึ่งหรืออะไรแบบนี้ ในส่วนของเศษเขม่าที่ว่ามันสามารถนำไปเอ่อเข้าสู่กระบวนการกำจัดอย่างถูกต้อง นั่นหมายความว่าจะไม่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับผมพลังงานสะอาด คราวนี้ข้อดีคือการที่มันแยกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย มันทำให้ร่นระยะเวลาในการดูแลสนามยิงปืนสองมันทำให้โรงงานที่ผลิตกระสุนในอเมริกาเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาหัวกระสุนตัวเนี้ยเอาไปผลิตซ้ำได้เลย พอผลิตซ้ำได้สิ่งที่จะหมดไปจริงๆ มันในกระสุนหนึ่งนัดเนี่ย หัวกระสุนรีไซเคิลได้ปลอกกระสุนรีไซเคิลได้ ส่วนที่ต้องผลิตใหม่ก็จะมีแค่ตัว primer กับดินปืนเท่านั้นนั่นหมายความว่าต้นทุนในการผลิตกระสุนต่อนัดจะถูกมาก และนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลด้วยที่ว่า เออทำไมกระสุนที่อเมริกาเนี่ย ราคามันถูกจัง ถ้าเทียบกับบ้านเราเฮ้ยทำไมราคามันต่าง เทคโนโลยีพวกนี้เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่ช่วยให้ทางโรงงานผลิตกระสุนเนี่ยลดค่าใช้จ่ายได้นะครับผม และอันนี้ก็คือระบบด้านหลังสนามยิงปืนของ Action Target ที่จะอยู่ในสนามยิงปืน indoor เกือบทุกที่ที่อยู่ในอเมริกานะครับผม นี่คือความลับของเขาทำไมกระสุนอเมริกาถึงถูก นี่คือหนึ่งในเหตุผลครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอีกนะครับผมตามมา เมื่อกี้ผมพูดถึงป้อปืนพูดถึงตัวดักเก็บลูกกระสุน นี่คือหนึ่งในจุดที่ทำให้ตัวระบบ Action Target ดีมากคือระบบระบายอากาศภายในสนามยิงปืนนะครับผม ระบบระบายอากาศในสนามยิงปืนเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือมันทำให้การขังของเขม่าวดินปืนเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจากการยิงเนี่ยมันระบายอากาศเร็วมากนะครับผมเร็วขนาดไหนเร็วขนาดที่ว่าผมเห็นกับตาเลยก็คือ เมื่อผู้ยิงทำการยิงนะครับผมผมเห็นหน่วยสวาทสี่สิบ คนทำการฝึกยิงพร้อมๆกันกระสุนรวมกันยิงรวมกันเป็นพันนัด พอถึงเวลายิงเสร็จนะครับตรวจอาวุธเรียบร้อยแล้ว สิบวิผมเปิดประตูเข้าไปเลยเปิดประตูเข้าไปเสร็จปุ๊บไม่มีกลิ่นเลยนะครับผมอันนี้คือระบบระบายอากาศที่ดีที่สุดในโลกของเขาคือเขาจะมีการดูดจับแล้วก็ทำให้พวกละอองพวกไอเนี้ยมันวิ่งหายเข้าไปในระบบอย่างรวดเร็ว ไม่เกิดการตกค้างนะครับผมของดินของดินปืนแล้วก็เขม่าทำให้ผู้ยิงเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นลดผลข้างเคียงที่มาจากการยิงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งไปว่ามันก็จะเข้าสู่ตัวระบบชุดกรอง ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวเขม่าอะไรเนี่ยมีการเก็บไว้ในถังเพื่อรอการกำจัดอย่างถูกต้อง สอง ลดกลิ่นหรือว่าลดการสะสมของเขม่าภายในตัวผู้ยิงนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยคือทำให้ยืดอายุการใช้งานของสนามยิงปืนให้มันนานขึ้นด้วย ทั้งหมดเนี้ยอยู่ในระบบสนามยิงปืนของ Action Target นะครับผมซึ่งเป็นผลที่ทำให้สนาม indoor ของที่นี่เนี่ยมีความปลอดภัยสูงนะครับผมแล้วก็ลดการสะสมของเขม่าซึ่งทำให้ผู้ยิงเนี่ยไม่เกิดอาการอึดอัดหรือหายใจไม่ออกเมื่อใช้งานไปนานๆทำให้สามารถใช้งานสนามยิงปืนได้นานขึ้นนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยของเขาเดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวไปดูครับผมโอเคครับผมแล้วก็นอกเหนือจากระบบป้อปืนที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่เขาทำมาด้วยก็คือเป็นระบบ simulator สำหรับจำลองการฝึกนะครับผมซึ่งใน setup ที่เขากำลังทำมาอยู่เนี่ยก็คือเป็นชุด kit ที่ว่าเราเปลี่ยนจากอาวุธปืนจริงนี่แหละแล้วก็สวมใส่ซองกระสุนเปลี่ยนลำกล้องนะครับสวมใส่ด้วยระบบแก๊ส ซี โอ ทู พอถึงเวลาทำการยิงแล้วเนี่ยจะมี recoil แล้วก็มีเลเซอร์ออกมานะครับผมซึ่งเลเซอร์ก็จะมีทำฟังก์ชันกับตัวโปรเจคเตอร์ทำให้มีการตรวจผลการยิงได้นะครับผมซึ่งในตัวนี้ก็สามารถจำลองการยิงได้อยากจะเห็นว่ามีเขามี part ยิงอยู่นะครับผมลองดูใกล้ๆ อ่ะอะไรประมาณนี้ ซึ่งมีโจทย์การฝึกมีรูปแบบการฝึกที่หลากหลาย ก็คือสามารถตั้งโปรแกรมได้นะครับผมอ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในระบบจำลองของ Action Target นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อไปกันนะแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับผม เป้าเหล็กนะครับคลาสสิกมาตรฐาน ถ้าเกิดในวิดีโอใน Range Day ก็จะเห็นว่ามันจะมีเป้าเหล็กตัวนี้อยู่ทุกที่เลย Action Target เป็นแบรนด์ที่ทำพวกเป้าเหล็ก Target ตัวนี้ เป็นแบรนด์แรกๆนะครับผมแล้วก็ได้มาตรฐานสูงสุดด้วยอ่ะมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหนึ่งคือมันเป็นเหล็ก เอ อาร์ ห้าร้อยโอเคมันกันกระสุนอยู่แล้ว แต่มันมีสิ่งนี้เข้ามา ทุกท่านสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวองศาของตัวเป้ามันมีการลาดเอียง นะครับ การลาดเอียงเนี้ย ผ่านการคำนวณมาอย่างแม่นยำวัตถุประสงค์คือ เวลาที่หัวกระสุนมันมากระทบกับเป้าหมายที่แข็งกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดการสะท้อนกลับ นะครับผมเกิดสิ่งที่เรียกว่า ricochet หรือการสะท้อนกลับ ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวผู้ยิงได้ แต่ ถ้าเกิดใช้กับตัว Action Target เนี่ยเขาจะมีการคำนวณองศาการลาดเอียง ของเป้าทำให้เวลาที่หัวกระสุน <coughs> วิ่งมาโดนเป้าหมาย มันจะมีการสะท้อน กลับมาที่พื้น มันจะไม่สะท้อนกลับไปหาคนยิง นะครับผม อันนี้คือเป็น key feature หลักของมัน ซึ่งแต่ละเป้าเขาก็จะมีการ คำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่า จะมีระยะปลอดภัยที่กี่เมตร ยกตัวอย่างเช่น อย่างเป้าตัวนี้ดีไซน์มาแล้วว่าระยะปลอดภัยคือ ห้า เมตร นั่นหมายความว่าผู้ยิงจะต้องอยู่ห่างจากเป้าเนี่ยขั้นต่ำห้าเมตรเป็นต้นไป และไม่ว่าคุณจะยิงกี่นัดหรืออะไรก็ตามปุ๊บกระสุนเนี้ยหัวกระสุนที่สะท้อนกลับเนี่ย มันจะสะท้อนกลับมาที่พื้นที่ระยะไม่เกิน ห้า เมตร ซึ่งเนี่ยผ่านการคำนวณมาอย่างแม่นยำแล้ว นะครับผม นี่คือเหตุผลที่ทำไม เจ้าที่หรือว่าผู้ที่ใช้งานสนามยิงปืนเนี่ย เขาถึงมีความมั่นใจในการยิงแผ่นเหล็ก เพราะว่ามันผ่านการคำนวณทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นมันลดโอกาส การเกิด ricochet จากการยิงแผ่นเป้าเหล็กได้นะครับผม แต่ถึงยังไงก็ตามก็ยังคงรักษากฎความปลอดภัยอยู่ยังต้องสวมใส่แว่นตากันสะเก็ดแล้วก็อะไรพวกนี้อยู่เหมือนเดิม เพียงแค่เป้าพวกนี้จะช่วยลดปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวนี้ออกแบบมาว่าสามารถทนกระสุนได้เป็นแสนแสนนัดนะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าใช้วัสดุคุณภาพสูงสุดที่มีในท้องตลาด ผ่านการคำนวณอย่างแม่นยำนะครับผมเพื่อที่ให้ผู้ใช้งานเนี่ยมั่นใจได้ว่าทุกนัดที่ยิงจะมีความปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุให้มากที่สุดนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบูธของ Action Target ในงาน Shot Show สองพันยี่สิบสี่ ครับผม ขอบคุณครับ